สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สอน วิธีการสังเกตไข่ปลานะคะว่า ดูยังไงนะคะ เมื่อสัญญาณเตือนเข้ามือถือแล้วบางทีมันก็บวกเลยข้อ1เลยนะคะ บางทีมันก็บวกเลย ข้อ2ไข่ปลามาบนแต่ทำไมแท่งเทียนนะคะมันยังขึ้น ทำไมมันสวนนะคะแฟงมีคำตอบให้นะคะในคลิปนี้วิธีสังเกตนะคะถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของการอธิบายวิธีการสังเกตไข่นะคะไข่ เราจะมาสังเกตกับคู่อะไรดีคู่ทองนี้ละกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องมี อะไรนะ Bollinger Band ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายในส่วนของไข่ก่อนนะคะ วิธีการสังเกตไข่นะคะ เรามาสังเกตอย่างนี้ค่ะ สังเกตไหมคะว่าทุกๆครั้งเนี่ยที่มันหลุดไข่ในอดีตเนี่ย มันจะเป็นจริงเสมอ เรามาดูนะคะคำว่าหลุดไข่ในอดีตคืออะไร เราเริ่มมาตั้งแต่ตรงนี้เลย สมมุตินะคะว่าไข่ปลาเนี่ยเกิดไข่1เม็ดลงมา ปึ้ง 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 เมื่อไหร่ที่แท่งเทียนนะคะ หลุดไข่ปลาในอดีตก็คือตรงนี้นะคะ เนี่ยคือตรงนี้ คือตรงนี้นะคะ เมื่อไหร่ที่แท่งเทียนเนี่ยหลุดไข่ปลาในอดีตแสดงว่ามันลงจริงแล้ว มันลงจริงนะคะ มันลงจริง มันลงจริง หลังจากที่เราทำการเซลล์ตรงนี้ ถ้าเกิดเราไม่ได้ยอดนะคะ หลังจากที่เราทำการเซลล์ตรงนี้ปุ๊บ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะลงต่อจนมาถึงตรงนี้เลยนะคะ นั่นหมายความว่า มันจะต้องหลุดไข่ปลาในอดีตตรงนี้ด้วยนะคะ ต่ำกว่าไข่ปลาในอดีตชั้นที่1 ต่ำกว่าไข่ปลาในอดีตชั้นที่2 เห็นไหมคะ ลงยาวเลย ลงยาวเลย ปึ้งปึ้งปึ้ง รอบนี้มันน่าจะหลุดมุ้งนะคะ หลุดมุ้งมาแล้ว เสร็จปุ๊บ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันขึ้นจริงนะคะ นั่นก็คือเมื่อไหร่ที่แท่งเทียนนะคะ มันเลยไข่ปลาในอดีตขาลงก็คือตรงนี้ เราก็ทำการบายขึ้นไป มันลงมาย่อก็ช่างหัวมัน เพราะอะไรคะ เพราะไข่ปลาในปัจจุบัน มันยืนยันแล้ว ไข่ปลาในปัจจุบันคืออะไร คือตรงนี้ไง นี่ไง ไข่ปลาตรงเนี้ยมันยืนยันแล้วเว้ยว่ามันขึ้น ต่อให้มันย่อลงมาเราก็สับไม้ buy ขึ้นไปเลยค่ะ อ่ะ เรา buy ขึ้นไปนะคะ buy ปุ๊บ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 ขึ้นไปชนมุ้งบนนะคะ เดี๋ยวแฟงจะใส่มุ้งนะคะว่ามันจริงหรือไม่จริง ขึ้นไปชนมุ้งบนปุ๊บเราปิดกำไรก่อน เพราะเราจะต้องยึดมุ้งบนกับมุ้งล่างเนี่ย เป็นตัว TP เสมอนะคะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ พอมันขึ้นไปชนมุ้งบนปุ๊บเราปิดกำไร ไข่ปลานะคะ ไข่ปลามาบน เราต้องรอดูสถานการณ์ก่อนว่า ชนมุ้งบนหลุดกรอบไหม ถ้าหลุดกรอบเรา sell ได้ค่ะ อ่ะ เรา sell ได้นะคะ sell ลงมาปุ๊บนะคะ หลุดอะไรคะ หลุดไข่ในอดีตก็คือขาขึ้นก็คือตรงนี้ เราก็ต้องคิดว่าเฮ้ย มันต้องลงจริงแล้วแน่เลย ถ้าเราอยากรู้ว่ามันลงจริงหรือเปล่านะคะ เราอยากรู้ว่ามันลงจริงหรือเปล่า เปลี่ยนเป็นขาลงแล้วจริงไหม เราไปเปิดดู D1 นะคะว่า D1 เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นเทรนลงแล้วหรือยัง คำว่าเปลี่ยนเป็นเทรนลงแล้วหรือยัง นั่นหมายความว่าแท่งเทียนในปัจจุบันเนี่ยของ D1 เนี่ยจะต้องอยู่ใต้ไข่ปลาในอดีตเท่านั้นนะคะ ก็คือเส้นสีแดงเส้นนี้นะคะ อ่ะ นั่นแหละมันถึงจะเป็นเทรนลงโดยสมบูรณ์นะคะ แสดงว่าใน H1 เนี่ยที่เรา sell กันมาเมื่อกี้ก็คือตรงนี้เรา sell ลงมามันหลุดไข่นี้มานะคะ ชนมุ้งล่างเนี่ยเราต้องปิดละ เพราะมันแปลกๆนะคะ เราจะต้องใช้ประสบการณ์และก็การเทรดบ่อยๆนะคะ เราจะรู้ว่าเราควรจะถือหรือไม่ควรนะคะ ลงมาตรงเนี้ยชนมุ้งล่างเราต้องปิดละนะคะ แล้วก็รอค่ะ ทำใจแค่รอนะคะ มันจะ ลงมากี่เม็ดก็แล้วแต่ แต่เราต้องปิดที่ กรอบทึบของ BB ล่างเท่านั้นนะคะอ่ะ หลังจากที่ เราปิดไปแล้วก็คือตรงนี้นะคะ มันลงก็ช่างมันอย่าไปสนใจค่ะ รอบาย เพราะอะไร เพราะจุดประสงค์ก็คือ D1 มันยังขึ้นอยู่นะคะ เราก็ให้ไปเน้นหนักทางบายอ่ะ เมื่อไหร่ที่แท่งเทียนนะคะ เมื่อไหร่ที่เกิดไข่ปลา1เม็ดนะคะ หลุดมุ้งนะคะ เราทำการบายโยนหินถามทางไปก่อน เมื่อไหร่ที่มันชัวร์นะคะ เราก็มาเข้าตรงนี้ค่ะ ตอนที่แท่งเทียนแท่งนี้นะคะ มันขึ้นไปค่ะ ขึ้นเหนือ ไข่ปลาในอดีต เพราะตรงนี้มันยืนยันแล้วนี่คะว่ามันขึ้นถูกไหมคะอ่ะ ตรงนี้มันยืนยันแล้วว่ามันขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ทำการบายไปเลยค่ะ บายจุดนี้นะคะ บายจุดนี้อ่ะดูนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะแท่งเทียนเนี่ยได้หลุด ไข่ในอดีตไปแล้วนะคะ สุดท้ายเป็นไงคะ ขึ้นค่ะ เราก็ถือไปเลยค่ะ ถือไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าอะไร จนกว่าแท่งเทียนใน H1 เนี่ยมันจะหลุดมุ้งอ่ะ ทีนี้เรามาใส่มุ้งนะคะ อ้าว อ๋อ มันไม่มีมุ้ง อ่ะ เดี๋ยว เราไปเอาที่มันมีมุ้ง เพราะแฟงจะอธิบายไปทีละอย่างบางคนงงไม่เข้าใจนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันต้องใช้ยังไงอะไรยังไงนะคะ มีคำถาม แต่ก็บางคนก็ไม่กล้าถามนะคะ สรุปว่าหลุดมุ้งจริงไหมคะ หลุดมุ้งจริงค่ะ นี่ไงเพราะว่าแฟงเนี่ย ดูการเดินทางของกราฟมาตลอดนะคะ ว่ามันเป็นยังไงคู่ทองคู่ BTC คู่อื่นๆก็คือเล่นกรุบกริบอ่ะแท่งเทียนได้ทำการหลุดมุ้งนะคะ เกิดไข่ปลา เมื่อไหร่แท่งเทียนหลุดมุ้งแล้วเกิดไข่ปลาเนี่ยเราเข้าไม้ได้นะคะ แต่ถ้าแท่งเทียนไม่หลุดมุ้งแล้วเกิดไข่ปลาเนี่ย จะไม่สวยจำเอาไว้ว่าเมื่อไหร่ที่ไข่ปลาเนี่ยมันเกิดนอกมุ้งนะคะ เนี่ยเมื่อไหร่ที่ไข่ปลามันเกิดนอกมุ้ง ไข่ปลาเกิดนอกมุ้ง ไข่ปลาเกิดนอกมุ้งเนี่ยให้เราเตรียมตัวเสมอนะคะว่า มันจะต้องไปในทิศทาง ที่เราสามารถทำกำไรได้นะคะอ่ะทีนี้ดูค่ะ มันขึ้นไปปุ๊บนะคะ เราก็ทำการบายตรงนี้นะคะ ขึ้นปึ้งปึ้งปึ้งนะคะ ลงมาย่อ แท่งเทียนได้ทำการหลุด ไข่ปลาไหมก็ไม่ก็แสดงว่ามันขึ้นต่อค่ะอ่ะก็ขึ้นต่อ อ่ะขึ้นต่อปุ๊บ อยู่ๆตรงนี้เกิดไข่1เม็ดเราก็คิดว่ามันจะต้องลงใช่ไหมไม่ค่ะ มันไม่ลงนะคะ เพราะอะไร เพราะแท่งเทียนเนี่ยมัน เขาเรียกว่ายังไง มันแค่ลงมาย่อนะคะ แต่ ไม่ได้ลงต่ำกว่า แท่งไข่ในอดีตมากมายสักเท่าไหร่ ตรงเนี้ยเราต้องทำการบายต่อนะคะ เราจะรู้ได้ยังไง ก็ D1 มันเป็นขาขึ้นน่ะ นึกออกไหมคะ ยังไงขาขึ้นก็ได้เปรียบ และถ้าสมมุตินะคะ ถ้าสมมุติว่าแท่งเทียนเนี่ยทำการหลุดอันนี้มา เราก็ต้องดูว่า step ต่อไปเนี่ยมันหลุด BB กลางหรือเปล่า BB กลางก็คือเส้นนี้ค่ะ เนี่ย อันนี้คือ BB กลางนะคะ แฟงเรียกมันง่ายๆนะคะ ว่ามันหลุดข้ามเกาะมาหรือเปล่า ถ้ามันหลุดข้ามเกาะมาเราต้องตัดทิ้งแล้วนะคะอ่ะพอมันขึ้นไปปุ๊บนะคะ วันนี้ตอน 7 โมงเช้ามันบอกว่า sell เกิดไข่ปลาบน แฟนก็คิดว่าเฮ้ยขาขึ้นยังไงมันก็หนักกว่า ถ้าอย่างนั้นรอให้แท่งเทียนเนี่ยหลุดไข่ปลาในอดีตก่อนนะคะ ถึงจะทำการ sell สั้นๆ เอากำไรสั้นๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ Fibo เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ แนวรับแนวต้านที่ดีนะคะ ถ้าใครมีคอมก็จะเทรดง่ายอ่ะ ก็เนี่ยค่ะทำการ sell ตรงนี้นะคะ เนี่ยมันหลุดต่ำกว่าแฟนก็ได้จังหวะตรงนี้นะคะ แฟนก็ได้จังหวะนี้แล้วก็มาปิดที่กรอบ สุดท้ายเป็นไงคะ มันแค่ลงมาตรงนี้จริงๆนะคะ ชน Fibo 100นะคะ แล้วมันก็ขึ้นต่อนะคะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะขึ้นต่อแบบแรงๆนะคะ เราก็สามารถที่จะตั้ง เราก็ พอชนเส้นร้อยนะคะ แท่งเทียนทำการหลุดกรอบ เราก็ทำการ buy ขึ้นไป เวลาเรา TP นะคะ TP BB กลางไม้แรก TP ตรงไข่ปลาในปัจจุบันนะคะ แท่งเทียนมันต้องทำการขึ้นไปชนตรงนี้อยู่แล้วนะคะ เป็น TP ที่2นะคะ ถ้ามันหลุดไข่เม็ดนี้ไปได้ก็แสดงว่ามันขึ้นต่อยาวๆไปเลยค่ะ แต่ถ้ามันไม่หลุดนะคะ เราก็ ทำการ sell ลงมา นั่นหมายความว่ายังไงคะ ถ้าไข่ตรงนี้มันยังยืนยันนะคะ ไข่ข้างล่างไม่มา ปัจจุบันตอนนี้นะคะ บ่าย 2:35 ถ้าไข่ไม่มาล่าง แสดงว่าแท่งเทียนแท่งเนี้ย แค่ขึ้นไปชนไข่บนตรงนี้แล้วลงต่อ แต่ถ้าเมื่อไหร่ไข่ปลามาล่างปุ๊บนะคะ ยืนยันนะคะ ไม้ที่เรา buy ตอนที่มันหลุดมุ้งเนี่ยอาจจะเป็นแถวบริเวณนี้ สมมติว่าเนี่ยเรากด buy ไปแล้วอ่ะสมมติเรากด buy ไปแล้ว สมมติเรากด buy ไปแล้วนะคะ แล้วเราไป TP ที่ เส้นนี้อ่ะ TP เปลี่ยนเป็นเส้นสีเขียว อ่ะ TP เปลี่ยนเป็นเส้นสีเขียวนะ ก็คือตรงนี้นะ อ่ะ สมมติเรา buy ตั้งแต่ตรงนี้ นะคะ ขึ้นมา เราอาจจะไล่ SL กำไรไปก็ได้นะคะ ขึ้นมาชนตรงนี้ปุ๊บ เฮ้ย คิดว่ามันต้องขึ้นอีกแน่เลย เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ไข่ปลานะคะ มายืนยันข้างล่าง แสดงว่ามันต้องขึ้นเลยทะลุนี้ไป มันก็อาจจะมาชนไข่ปลาตรงนี้ค่ะ พอมันชนปุ๊บ เราก็ทำการ sell นะคะ เบาๆนะคะ1ไม้ทำการ sell เบาๆ1ไม้ และ SL นะคะ แถวๆนี้ค่ะ ไข่เม็ดที่2 SL ตรงนี้ ดับไปอีกแล้ว SL ตรงนี้นะคะSL ตรงนี้ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องโดนลากเยอะนึกออกไหมคะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ที่แท่งเทียนหลุดอีพวกไข่ปลานี้ไปอ่ะก็แสดงว่ามันขึ้นต่อแน่อ่ะแต่ถ้ามันไม่หลุดอ่ะก็แสดงว่ามันลงต่อแค่นั้นเองค่ะ ทีนี้วิธีตั้งนะคะสมมติวิธีตั้งล่วงหน้า เดี๋ยวแฟงจะบอกค่ะ ตอนที่แฟงเข้า sell BTC นะคะ แฟงใช้ H4 นะคะ เป็นตัวบอก ซึ่ง Parabolic SAR นะคะ เราจะตั้ง 0.01 แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 0.2 อ่ะ ดูนะคะ อ่ะ แฟงทำการ sell stop นะคะ ก็คือ ตอนที่ไข่ปลามาบน 1 เม็ดใน H1 แฟงยังไม่กล้า sell เหมือนที่แฟงบอกนะคะ แล้วแฟงก็มากด sell ตั้ง sell stop ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ TP แค่ตรงนี้ นะคะ แค่นี้นะคะ ก็ได้เยอะแล้ว หลังจากนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะ buy เพราะมันชนเส้นร้อยแล้วเพราะ D1 เป็นขาขึ้นนะคะ ทีนี้ถ้าจะอธิบายในส่วนของตรงนี้นะคะ นั่นก็คือ เมื่อแท่งเทียนมันขึ้นมาชนตรงนี้ เราตั้ง sell limit ไว้ได้เลยค่ะ sell limit เดี๋ยวแฟงจะตั้งเป็นสีแดง นะคะ อ่ะ buy แล้วก็ตั้ง SL ไว้ที่ประมาณ 0.00 ของ Fibo แล้วกัน อันนี้คือไม้ sell นะคะ ทีนี้ไม้ buy ค่ะ ถ้าเราคิดว่า เนี่ยมันต้องขึ้นต่อแน่ๆเลย นั่นหมายความว่าไข่ปลาเนี่ยมันจะต้องมายืนยันข้างล่างว่าแก ฉันขึ้นต่อนะอ่ะถ้าไข่ปลามายืนยันข้างล่างปุ๊บ คุณก็ต้องตัดไม้ sell limit ออกนะคะ เปลี่ยนเป็นอะไรคะ เปลี่ยนเป็นไม้ buy stop แทนนะคะ buy stop แทนก็คือตรงนี้ค่ะ buy stop ตรงไหน ตอนที่นี่ไง เดี๋ยวมันสีเขียวนะ จุดที่มันขึ้นสูงกว่าไข่ไง ถ้ามันหลุดไข่ไปเนี่ย แสดงว่ามันเปลี่ยนเป็นเทรนขึ้นต่อถูกไหม ประมาณนั้นนะคะ แต่ทีนี้ดูจาก D1 แล้วเนี่ย มันหลุดกรอบมาเยอะแล้ว มันก็น่าจะ ลง แต่นี่ก็เป็นแค่การวิเคราะห์คาดการณ์นะคะ ไม่ได้แบบว่า เราต้องดูว่ากราฟปัจจุบันเนี่ย มันอยู่สถานะไหน ไม่ใช่เราไปคิดล่วงหน้าว่าโอ้เนี่ยนะ มันจะมีข่าวอันนี้ อันนู้น อันนั้นไม่ต้องค่ะ เราดูเลยว่าแท่งเทียนปัจจุบันมันยืนอยู่ตรงไหน ไม่ต้องไปคิดล่วงหน้านะคะ เขาเรียกว่าเป็นการคิดแทนกราฟนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูคู่ทองค่ะ คู่ทองปัจจุบันนะคะ เป็น sideway เราก็ไปดู D1 นะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น D1 ก็เป็น sideway ค่ะ แต่อยู่ในโซน buy อยู่ในโซน buy ยังไงก็นี่ไง มันขึ้นมานะคะ มันขึ้นมาแท่งเทียนเนี่ย มันขึ้นมาเหนือไข่ในอดีต นี่ไง มันขึ้นมาเหนือไข่ในอดีต และมันก็ไม่ได้หลุดไข่ในอดีต เพราะเมื่อไหร่ที่แท่งเทียนแท่งเนี้ย หลุดไข่ในอดีตมาแสดงว่าทองมันจะต้องทุบลงถูกไหม อ่ะ ทองมันจะต้องทุบลง แต่มันเลือกที่จะไม่ทุบ มันแค่ลงมาแตะไข่ในอดีตเสร็จ แล้วมันก็กลับขึ้นไปค่ะ ทีนี้เราไปดู H1 ค่ะ ดูนะคะว่าจริงหรือไม่จริง ทองได้ทำการทุบลงมาตุ๊บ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  หลุดกรอบนะคะหลุดกรอบเสร็จเราทำการ buy ขึ้นไป ตั้ง buy ไว้ buy stop buy limit อะไรก็แล้วแต่นะคะเมื่อไหร่ที่แท่งเทียนเนี่ยหลุดไข่ในอดีตก็คือตรงนี้ แสดงว่ามันขึ้นต่อนะคะแสดงว่ามันขึ้นต่อ ทีนี้เรามาดู D1 นะคะ D1 เนี่ยยังบอกว่าเป็นขึ้นนะคะ เพราะว่ามันยังอยู่เหนือนะคะมันยังอยู่เหนือ ทีนี้ H1 ค่ะตอนนี้มันบอกว่าเป็น sideway เพราะ D1 ก็เป็น sideway ด้วยเหมือนกันแต่ขาขึ้นเนี่ยจะได้เปรียบกว่านะคะ ทีนี้ดูค่ะแท่งปัจจุบันนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่แท่งปัจจุบันขึ้นเหนือ ไข่ในอดีตตรงนี้นะคะแสดงว่าทองขึ้นต่อค่ะเนี่ย เข้าใจแล้วยัง อันนี้ทุบลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นเหนือไข่ในอดีตขึ้นค่ะลงมาย่อ ลงมาย่อสิ บายอีกนะคะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าอะไร เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าไข่ปัจจุบันเนี่ย มันยังยืนยันอยู่ว่ามันขึ้นต่อให้มันลงมาย่อยังไงอย่าไปกลัวนะคะกด buy เลยแต่ให้ buy ในโซนของมันก็คือแถวแถวนี้นะคะหรือ BB กลาง สมมติว่าเนี่ยเรา buy ตั้งแต่ตรงนี้แล้วเราโดนมันลากมา แต่ตรงกลางเรา buy 1ไม้ลงมาโซนนี้นะคะโซนมุ้งล่างเรา buy อีก1ไม้แค่นั้นเองค่ะ เท่ากับว่าเราลงไปแค่1 2 3ไม้วิธีก็คือถ้าใครมีเงินในพอร์ตเยอะหน่อยไม้แรก 0.10 ไม้ที่2ที่มันลากมาแตะ BB กลางก็ 0.30 ค่ะแล้วถ้ามันลงมาตรงนี้ก็ 0.50 แล้วพอมันขึ้นไปเราก็เก็บกินให้เรียบนะคะ พอมันขึ้นไปเสร็จปุ๊บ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 นะคะ เกิดไข่ปลา1เม็ดแท่งเทียนทะลุกรอบค่ะ เราจะทำการ sell ได้ไหม sell ได้ค่ะเดี๋ยวแฟงจะปิดสีก่อนนะคะ sell ได้ไหมแต่ sell ได้สั้นๆนะคะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า D1 เนี่ยแท่งเทียนมันขึ้นเหนือไข่ แสดงว่ามันก็ยังไม่ลงจริงนะคะ พอมันลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราอาจจะปิดกำไรแค่ BB กลางหรือที่มุ้งนี้นะคะ เรา sell ลงมาแท่งเทียนแท่งนี้หลุดไข่เม็ดแรกค่ะ เราก็ยังถือมาได้นะคะแล้วก็พอมันมาแถวแถวมุ้งตรงนี้แล้วเราก็ควรจะปิดได้แล้วเพราะเมื่อไหร่ที่แท่งเทียนหลุดมุ้งเนี่ยมันก็ต้องทำการขึ้นนะคะ พอมันลงมานะคะอยู่แถวแถวบริเวณนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันขึ้นหรือไม่ขึ้น รู้ได้ค่ะ เพราะว่า D1 มันยังไม่ได้หลุดไข่ในอดีตเหมือนที่บอกเราก็ทำการบายต่อนะคะ ทำการบายต่อแล้วไข่ปลาก็ยืนยันนะคะ ไข่ปลาก็ยืนยันว่าขึ้นนะคะเราก็ทำการบายขึ้นไปมุ้งบนตรงนี้ปุ๊บเราก็ปิดกำไรเลยค่ะเราไม่ต้องรอให้ไข่มาเพราะเวลาเราจะ TP เรายึด พวกมุ้งบนมุ้งล่างแล้วก็ BB กลางนี่แหละค่ะเป็นตัวปิดกำไรนะคะเพราะปกติแล้วแฟนก็จะเอาแค่ครึ่งครึ่งเหมือนสมมติว่า sell จากตรงนี้มาปิดแค่ BB กลางนะคะแต่ถ้าเล่นจาก time frame ใหญ่ก็คือถือได้นานหน่อยนะคะอ่ะทำการ buy ขึ้นไปปุ๊บปิดกำไรค่ะ แล้วเราก็รอดูสถานการณ์นะคะรอดูสถานการณ์นะคะเมื่อไหร่ที่ไข่ปลามาอีกแล้วนะคะเราไม่กล้าที่จะ sell ตรงนี้นะคะเราก็มารอตอนที่แท่งเทียนเนี่ยหลุดไข่ในอดีตสมมุติว่าไข่ปลามานะคะ ปึ้งปึ้งปึ้งอุ้ยไม่กล้า sell ว่ะเพราะอะไรเพราะแท่งเทียนมันไม่ได้หลุดกรอบ มันไม่ตรงกับที่โค้ชสอนโอเครอค่ะรอเมื่อไหร่ที่แท่งเทียนหลุดไข่ปลาในอดีตนะคะทำการ sell ค่ะ อ่ะทำการ sell ทีนี้นะคะวิธีสังเกตก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ที่แท่งเทียนนะคะหลุดแถวบริเวณมุ้งตรงเนี้ยแฟงจะไม่ค่อยเล่นค่ะเพราะว่ากลัวว่าเมื่อมันหลุดมุ้งแล้วเนี่ยมันจะกลับขึ้นไปตรงนี้มันจะค่อนข้างเสี่ยงหน่อยนะคะอ่ะมันหลุดมาปุ๊บ อ่ะเราก็ไปเน้นหน้า buy แล้วกันเพราะเราคิดว่า D1 มันขึ้นถูกไหมคะอ่ะเมื่อไหร่แท่งเทียนหลุดมุ้งเรากินคำใหญ่ดีกว่าทำการ buy เลยค่ะ ไม่ต้องรอไข่ปลานะคะหลุดมุ้งแบบนี้ยังไงก็ต้องขึ้นเพราะ D1 เป็นขาขึ้นหลุดมาเลยค่ะ จำเอาไว้ว่าถ้า D1 เป็นขาขึ้นเนี่ยถ้า H1 หลุดมุ้งอ่ะจัดเต็มไปได้เลยนะคะอ่ะเราก็ buy ขึ้นไป ปึ้ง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 นะคะ สุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ แท่งเทียนแท่งปัจจุบันเนี่ย ขึ้นเหนือไข่ในอดีตก็คือตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ไข่ในอดีตก็คือตรงนี้ค่ะ นี่ไง แท่งเทียนแท่งนี้เลยขึ้นไข่ในอดีตสุดท้ายเป็นไงคะขึ้นค่ะ แตะมุ้งแตะกรอบทึบๆตรงนี้เราก็ปิดได้แล้วเพราะเราไม่รู้อนาคตอยู่แล้วว่าแท่งเทียนมันจะขึ้นให้ขนาดนี้ถูกไหมคะ ทีนี้ ตอนนี้มันยังไม่ได้บอกว่าลงเลยไข่ปลาข้างบนก็ยังไม่มาเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อไหร่ที่แท่งเทียนแท่งเนี้ย ขึ้นเหนือไข่ในอดีตก็คือตรงนี้นะคะเนี่ยขึ้นเหนือในอดีตนะคะไข่ในอดีต ก็จะขึ้นต่อนะคะก็จะบินขึ้นไปนะคะประมาณนี้นะคะในส่วนของการ เล่นเพราะไข่เนี่ยก็เป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญได้เหมือนกันถ้าใครตีเส้นไม่เป็นให้เอาไข่เนี่ย เป็นแนวรับแนวต้านในการเทรดนะคะทีนี้เดี๋ยวจะมายกตัวอย่างนะคะจากคำสั่งของมือถือเรามาดูกันว่าคู่ล่าสุดนะคะ มันบอกว่าอีกอย่างบ้างอ่ะคู่ GJH4 ซาเกิดบน sell นะคะเราไปดูคู่ GJH4 นะคะ คู่ GJH4 เห็นยังคะซาเกิดบนเรามาดูค่ะ ซาเกิดบนจริงไหมคะจริงค่ะ เดี๋ยวฟีโบออกแบบนึงเอาไม่ต้องก็ได้อ่ะ ซาเกิดบนจริงๆนะคะ ปุ๊บปุ๊บ ก็คือเม็ดนี้นะคะ ทีนี้ H4 SAR เกิดบน GJ กด sell ได้เลยไหม บางคนก็กด sell เลยนะคะ บางคนก็ รอนะคะ เพราะไม่รู้ว่ามันจะลงหลอกหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มาเข้าแบบนี้ เมื่อไหร่ที่ไข่ปลาเกิดบนปุ๊บ ถ้าแท่งเทียนหลุดไข่ปลาในอดีตนะคะ ทำการ sell ได้เลยค่ะ ถ้าเรายังอยู่แถวบริเวณนี้ตอนที่เกิดไข่ปลาเม็ดแรกเนี่ย เราตั้ง sell stop ได้เลย แล้วก็มา TP ตรงไหนคะ TP ที่กรอบทึบนี่ไงคะ นี่ไง กรอบทึบ ก็คือ BB ล่างนั่นเอง เราจะเห็นได้ว่ามันก็คือแนวรับที่ 61.8 ของฟิโบนั่นเอง นะคะ นี่คือ H4 นะทีนี้เรากลับไปดู H1 ค่ะ เห็นไหมคะว่ามันเป็นแนวรับที่เดียวกันเลยเดี๋ยวเรามาดู เมื่อกี้ H4 ที่แฟงตีเส้นก็คือแท่งเทียนหลุด ไข่ปลาในอดีต อันนี้คือ H1 นะคะ เห็นไหม มันหลุดมาสุดท้ายมันลงมาแตะเส้น 100 นะคะ เราก็ปิดกำไรเลยค่ะ ถ้าใครมีคอมก็ใส่ฟิโบไป ปิดที่ฟิโบ 100 ถ้าใครไม่มีฟิโบนะคะ ก็ใช้กรอบทึบๆเนี้ย เป็นตัวปิดกำไรนะคะ นั่นก็คือ ที่ 61.8 ก็คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราปิดกำไรนะคะ สีแดง แรงฤทธิ์ พิชิตรูตูดนะคะ ไม่ใช่ ตรงนี้เนี่ย เห็นไหมเราจะเห็นได้ว่า มันจะมาชนอ๋ออันนี้คือของ H4 นะคะ นี่คือของ H4 ก็คือกรอบตรงนี้ แล้วเราก็ค่อยมาดูกันนะคะ ว่ามันจะชนจริงหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าชนเส้นร้อยของฟิโบเนี่ยนะคะ มันก็ต้องอาจจะทิ้งไส้นะคะ ขึ้นไปย่อแล้วลงต่อ ทีนี้นะคะ เราไม่ต้องมีความกังวลค่ะ เพราะอะไร เพราะ H1 เนี่ยไข่ก็มาละ H4 ไข่ก็มาละ ถ้ามันมาทั้ง H4 H1 ของสัญญาณเตือนเนี่ย แล้วหลุด แนวรับไข่ในอดีตเนี่ย ยังไงมันก็ต้องลงอีกอะนึกออกไหมคะ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ว่า ไข่ปลาเกิดแถวบริเวณมุ้งแล้วมันจะไม่ลงมาให้ และตรงนี้ก็เป็นแนวรับจริงๆนะคะ แท่งเทียนเคยมาแตะแล้วขึ้น แท่งเทียนเคยมาแตะแล้วขึ้น แท่งเทียนเคยมาแตะ แล้วไม่รู้จะขึ้นหรือมันจะลงต่อ มันก็เป็นเรื่องของอนาคต แต่เราเอาแค่ กำไรปัจจุบันนะคะกำไรปัจจุบันที่เห็นกันอยู่ว่าเฮ้ยเนี่ยกูได้ตังค์ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูอีกคู่หนึ่งนะคะ คู่ไหนดี อันนี้ GJ GU GU H1 SAR เกิดบนนะคะ เราไปดูก่อน เริ่มปวดตาละ GU H1 นะคะเรามาดู GU H1 SAR เกิดบน จังหวะนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่า H1 เนี่ยนะคะได้ทำการหลุดมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ทิ้งไส้ไว้ นะคะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะว่าเฮ้ย มันลงมาแล้วทำไมมันไม่ลงต่อเราก็ไปดู D1 นะคะว่า D1 เป็นขาขึ้นหรือขาลงชัดเจนเลยค่ะ D1 เนี่ยมันยังเป็นขาขึ้นเพราะอะไรเพราะ D1 เนี่ยไข่ปลายังไม่ได้มาบนเลยและแท่งเทียนยังไม่ได้อยู่ต่ำกว่าไข่ในอดีต แสดงว่ามันยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเทรนลงนะคะมันยังเป็นเทรนขึ้น มันก็เลยทำให้เรา safe ได้นะคะว่า เราไม่สมควรที่จะ sell นะคะเราไม่สมควรที่จะ sell ถ้าเรา sell ไปเราก็ควรจะ SL แค่ประมาณไข่เม็ดที่3นะคะ SL นะคะประมาณไข่เม็ดที่3หรือว่าไข่เม็ดที่2เท่านั้นนะคะเนี่ยไข่เม็ดที่1กับเม็ดที่2นี่คือ SL คือไม่ต้องทนลากแล้วเพราะเรารู้แล้วว่าเฮ้ยมันไม่ลงนะคะในเมื่อมันไม่ลงอ่ะเราก็ต้องตัดใจเลยนะคะอย่าทนลากให้มันลงเอ้ยอย่าทนลากให้มันขึ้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 น นะคะเนี่ยเหมือนสมมุติว่า <coughs> มันขึ้นไปอย่างเงี้ยและเรากด sell ลงมานะคะเรากด sell ลงมา เราอย่าพยายาม ให้มันลากเราเพราะเราไม่รู้อนาคตว่าแม่งมันจะขึ้นไปชิบหายเลยกูไม่น่าลากเลยสุดท้ายเราก็ล้างพอร์ตเพราะอะไรเพราะเราไปฝืนมันถ้าผิดทางนะคะ หัดทำให้มันเป็นนิสัยตัดเลยค่ะแล้วก็เข้าใหม่เพราะเรายังมีเวลาเข้าไม้จันทร์ถึงศุกร์เรายังมีเวลาเข้าไม้24ชั่วโมง คือมึงจะทนลากไปเพื่อเอาไม้ที่มึงทนลากเนี่ย ไปเทรดคู่ใหม่ดีกว่าไหมไปเทรดรอบใหม่ดีกว่าไหมนะคะ แล้วมันจะทำให้เราจิตตกนอนไม่หลับประสาทเสียนะคะคือผ่านมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะหัดตัดนะคะ หัดยับยั้งชั่งใจหัดที่จะรอสัญญาณนะคะทุกอย่างสัญญาณที่แฟงทำมาเนี่ย คือทำมาให้ทุกคนเนี่ยลดการวิเคราะห์ประหยัดเวลาเข้าไม้ได้แม่นยำขึ้นทนกำไรได้มากขึ้นนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบแล้วแล้วก็คลิปต่อไปคลิปสุดท้ายเนี่ยแฟนจะมาอธิบายในส่วนของ MA 50 กับ MA 144 นะคะ ว่ามันทำงานยังไงแล้วก็ RSI ด้วยนะคะโอเคไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะหวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะทำกำไรได้และเข้าใจมากยิ่งขึ้น นะคะเพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยเหมือนกันเพราะช่วงนี้ยุ่งๆเกี่ยวกับงานนะคะเตรียมงาน ก็เลยว่าเดี๋ยวจะหาเวลา stream ก็ stream ไม่ได้อีกนะคะเพราะว่า <laughs> คอมมันไม่อำนวยเอาไปล้างหลายรอบแล้วไม่รู้มันเกิดจากอะไรหรืออาจจะเกิดจากเครื่องมือที่ลงไปเยอะแยะนะคะโอเคไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ